นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านฮะ อันดับแรกต้องรอท่านผู้ชมก่อน นี่คือเวฟ แวบหรือเวฟ เวฟฮะ เวฟที่ถูกแบนครับ ถ้าถูกแบนต้องเรียกว่าแวบเลยฮะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยนะฮะสำหรับ ช่างนุพอเพียงนะครับ เรามากันถึงสมุทรปราการเลยนะ เป็น parts มอเตอร์ไซค์ครับสำหรับน้ำมันเครื่องเรอานั่นเอง เป็นตัวแทนจำหน่ายของเรอาเป็นทางการและที่สำคัญเนี่ยใช้จริงๆด้วยนะครับ ก็เลยต้องมา เฮ้ยขอนำเสนอหน่อย เพราะว่าเห็นเป็นกระแสเหลือเกินสำหรับเวฟที่ถูกแบนทำไมถึงถูกแบนเดี๋ยววันนี้เรามารู้กันว่าแบนเพราะอะไรครับ นี่ครับนี่คือคันที่ถูกแบนเลยนะ รุ่นที่ถูกแบนดีกว่าเขาเรียกอย่างนั้น เดี๋ยวจะหาว่าคันเดียวไม่ใช่ในรุ่นนี้เลยนะครับ มันก็คือเวฟป่ะ ฮะสำหรับผมนะผมไม่ได้มีความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์มากมายนะครับ อาจจะรู้บ้างเพราะว่า ก็เป็นวัยรุ่นมาก่อนนะก็เล่นก็หมอบมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าบอกว่าแบนเวฟเอ๊ะมันก็คือเวฟเหมือนกันป่ะ ถูกไหมหรือว่ายังไงเป็นเพราะเป็น LED เหรอหรือว่าเป็นยังไงอันนี้เราไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องมาถามมันก่อนและที่สำคัญฮะช่างนุเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะเขามีอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับและรถก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่สวยไหมแรงนะคันนี้บอกให้ตัวจี๊ดเลย นะครับเพราะในเมืองส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเวฟ LED อยู่แล้วนะฮะ แถวนี้กระแสดีมากๆสำหรับในโซนสมุทรปราการสำหรับเวฟ LED นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของอู่กันดีกว่าเรียกว่าอู่ไหมอู่หรือร้านถ้ามอไซค์เรียกร้านหรืออู่เราไม่แน่ใจ
โอ้ครับ
เรียกอู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
ถอยไปอันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
นี่ฮะสวัสดีฮะเดี๋ยวแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆบ้านหน่อย
ผมช่างนุพอเพียงปากน้ำครับ แต่
ช่างพอเพียงปากน้ำนี่คือชื่อเราชื่อนุ
ใช่ครับพี่
พอเพียงคืออะไรฮะ
พอเพียงก็คือเหมือนว่าในยุคหนึ่งยุค90
ครับผม
ที่เขา test รถกันแล้วก็คือหลังถนนนะพี่ในวงการหลังถนนก็คือเขาก็จะมีลงท้ายกันอย่าง
อ๋อนามปากกา
นุพอเพียงอะนามปากกาอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดเป็นของพี่ช่วยก็จะเป็นเบื่อคนชอบอ้าง อ่าแล้วก็คือก็จะมีแบบเขาก็ใช้กันแล้วก็คือช่วงนั้นพวกช่วงแบบพ่อหลวงเศรษฐกิจพอเพียงพอดีอะไรมาก็
อ๋อ
แล้วเราก็คือแต่งรถในสภาพที่แบบ
ไม่พออันนี้ไม่พอละ
เหมือนว่า ไม่พอ
อันนี้
ใช่ก็เลยใช้แบบเหมือนว่ากวนไปด้วยในตัวแล้วก็ใช้พอเพียงมาตลอด
ไม่ใช่สภาพพอเพียง อ๋อก็เลยเป็นชื่อแบบเหมือนแบบ
ใช่ครับพี่
nickname ต่อท้าย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนชื่อฉายาอย่างผมนี่เอกโสทักอะไรอย่างเงี้ยมีฉายาในยุคนั้นก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับพี่
ในกลุ่มพอเพียง
ใช่
เบื่อสมมุติว่าทุกวันนี้ถ้าเป็นรถกระบะก็เบื่อมนุษย์คำพูดเยอะ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ก็คือมันเป็นแฮชแท็กท้ายหลังอะไรเงี้ยเออ
เดี๋ยวนี้จะเป็นพวกอะไรท้ายไฟแลบ
ใช่
ท้ายนั่นท้ายนี่
ของผมก็จะเป็นมีเหมือนกันนะพี่ก็เป็นท้ายพอเพียงเพียง
นี่ท้ายพอเพียงนะนี่เป็นท้ายพอเพียงเห็นไหม
จะเป็นท้ายพอเพียงเหมือนกัน
นี่ครับเป็นท้ายพอเพียงแต่ทุกวันนี้ถ้าเป็นในสายรถกระบะเขาจะมีอีกแบบนะช่างรู้นะ
อืม ครับพี่
รู้ว่าเป็นอะไร ผัวอีจิ๋ม
อ๋อ
ผัวอีฝน
<chuckles>
สารพัดผัวมึงจะแปะอยู่ข้างหลังไม่รู้มึงจะบ่งบอกถึงอะไรเหมือนกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าวันนี้ผมมาเยี่ยมที่สำนักพอเพียงแล้วกัน
ครับผม
นะฮะเปิดร้านมากี่ปีนะฮะพี่นุฮะ
ก็คือผมเปิดร้านมาเต็มๆก็อยู่ประมาณ10 ปีแล้วครับอยู่ตรงนี้
เป็น10 แล้วนะ
ใช่ครับเริ่มแต่ร้านเล็กๆเลยพี่
แล้ว แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรืออยู่ตรงนี้
ก็คืออยู่ตรงเนี้ยพี่เนี่ยคือร้านผมร้านเก่า
อ๋อเนี่ยเหรอเฮ้ยสีส้มเนี่ยเหรอ
ใช่พี่ ใช่ตั้งแต่ร้านใช่
ที่มีต้นไม้เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
เออเล็กจริงว่ะนี่พอเพียงจริงว่ะ
จริงต้องเริ่มมาก็คือ ชีวิตเราก็เหมือนว่า แบบธุรกิจสีเมื่อก่อนวัยรุ่นเนี้ยสีดำสีเทาอืม
สีเทา สีดำ วิ่งเด็กส่งของอะเด็กเดินของอะสมัยก่อนนะ
ใช่ <chuckles> ใช่ใช่ใช่
เราพูดได้อยู่แล้วเพราะทุกวันนี้คุณมาตรวจสอบอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำแต่ถามว่าทำไมถึงกล้าพูดเพราะเราเคยทำผิด
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
แล้วเราก็ไม่อยากให้เยาวชนหรือว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าไปทำไม่ใช่ว่า
ใช่ ใช่
ณวันนั้นกูทำแล้วกูจะประสบความสำเร็จ
ใช่มันไม่ใช่พี่
แล้วมึงไม่คิดเหรอกูเอานี่ไอ้เรื่องกูข้างในกูไม่พูดถึงไง
อืมใช่ใช่พี่
<laughs> ถูกป่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำ
ใช่
เรากลับตัวแล้วเรามาใช้สัมมาอาชีพนะฮะแล้วก็อาชีพสุจริตถึงแม้ตอนนี้มันคือธุรกิจสีเทาก็ตามเทาคือว่าโอเคคนไม่ชอบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับพี่ ใช่ ใช่รถซิ่งท่อดังอะไรเงี้ยพี่ใช่
ท่อดัง มันเป็นคือสีเทาอยู่แล้วนะผมทำกระบะก็เหมือนกันสีเทาเหมือนกัน
ใช่พี่ก็คือมันมีทั้งข้อแง่บวกและแง่ลบอะไรเงี้ยใช่พี่
ใช่ แต่ก็คือไม่ใช่สีดำไง
ใช่มันก็เป็นธุรกิจอะพี่
ธุรกิจมันต้องขับเคลื่อน
ใช่
ไม่งั้นถ้ามันไม่มีธุรกิจแบบนี้แล้วทุกอย่าง มันจะขายอะไรกันยังไง
ใช่ใช่ครับพี่
นะครับถ้าโลกสวยต้องบิดก่อนบิดหนีไปก่อน
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเอาละมาแล้วเราเริ่มมาแล้ว10
อืม
ปี เป็นช่างทำมอเตอร์ไซค์เนี่ยหมายถึงว่าคุณต้องจบมาทางด้านช่างยนต์อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ใช่อะพี่ก็คือผมก็ไปอาศัยแบบว่าเป็นเมื่อก่อนผมผอมกว่านี้ตัวเล็กกว่านี้ก็ไปอยู่ตามร้านรถอย่างเงี้ยครับพี่ก็ไปขี่
อ่าฮะ คือไปขับเอาเป็นตัวขับอยู่
ไปขับแล้วก็พึงพักแล้วก็จำเมื่อก่อนคือเขาไม่มานั่งสอนเรานะพี่
อ่าฮะ อุ้ยใครมาสอน
เขาเราต้องไป เราไปอยู่กับเขาเนี่ยคือเราจะได้เงินจากเขาเนี่ย
อืม
เรา ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆเพราะเขาก็ไม่ได้ให้เงินเราทำของเขาเสียอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีความพยายาม
อ่าฮะ
แล้วก็คือเราก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเด็กที่แบบ เป็นเด็กเรียนทางสายนี้อยู่แล้วเราชอบในด้านรถอยู่แล้วใช่
แต่เราชอบน่าชอบ
แล้ววันหนึ่งก็คือเหมือนว่าเราเคยไปจ้างเขาทำตอนที่เราทำธุรกิจสีดำ
สีดำอื
แล้วเราไปจ้างเขาทำ
อฮึ
แล้วพอเราไปจ้างเขาทำเรารู้สึกว่า ทำมาเดี๋ยวก็พังอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าในนามแบบลูกค้าเราก็เลยแบบมาผันตัวว่าเออมาทำในบ้านก่อนพี่
ลองกระตุกกระแตกเอ้ยลองขยับดูดิกูก็พอรู้อ่ะ
ใช่ อ่า มาทำในบ้านก่อนอะไรเงี้ย
ลองรื้อดูหน่อยเพราะอย่างมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างงี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันสามารถทำได้คนเดียวด้วยเพราะว่าอารมณ์อะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันยังพอหยิบได้ยกได้ไม่ได้หนักเหมือนรถยนต์
ใช่ครับครับพี่
มันก็เลยแบบมาเอ้ย รู้สึกว่าทำไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูพังอีกแล้ว
ใช่พี่
ลองดูซิลองมารื้อดูแล้วเป็นยังไงฮะ
ใช่ ก็คือ
เริ่มต้นจากรถอะไรก่อนดีกว่านะตอนนั้น
โซนิกพี่ยุคโซนิกเลย
อ๋อเป็นโซนิกแล้ว
ยุคโซนิกยุคโซนิกยุคแรกเลยก็คือที่เข้ามาแรกๆเลย
อือฮึ ครับ
ก็คือเป็นในยุคโซนิกก็คือมาทำกันเนี่ยก็คือเป็นหัวโตสี่วาล์วอะไรเงี้ยหัว CB อะไรเงี้ยเมื่อก่อนแต่ในเป็นในซีซีในลูกเล็ก
อือฮึ ครับ
ลูกเดิม standard อะไรเงี้ยก็คือในย่านนี้ก็
รื้อเครื่องเลยเหรอ
ใช่ก็คือทำในนั้นก็คือเราไปจ้างเขามาทำมาแล้วไงพี่
อ๋อพอรู้แล้ว
ใช่ว่าคือเขาทำมาแบบไหนยังไงเขาไปจ้างเราทำมาแล้วทำไมเขาถึงทำมา ทำไมถึงพังบ่อย
อืมอืม
เราออกไปไม่ถึงชั่วโมงเงี้ยพังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบท้อไงพี่
เออ เพราะอะไรวะ
ใช่คือเพราะอะไรเราก็เลยมาทำแล้วก็คือเข้าโรงกลึงมั่งอะไรมั่งเมื่อก่อนโรงกลึงมันจะไม่เยอะอย่างนี้พี่
อืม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 
ใช่แล้วก็คืออะไรมันจะไม่ได้มีขายเยอะแบบเดี๋ยวนี้คือว่าอะไรที่สำเร็จมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
นะก็คือก็ไปทำกันเอง ก็ยังไม่ได้เปิดร้านนะพี่ก็ยังอยู่ก็ทำจนแบบว่าในวงการรถซิ่งก็มีชื่ออยู่ระดับหนึ่ง
ครับ ครับครับ
แล้วก็มาเปิดยังไม่เปิดร้านแล้วก็คือมาพลิกผันก็ไปโรงเรียนผู้ใหญ่
ไปโรงเรียนผู้ใหญ่
ใช่ไปโรงเรียนผู้ใหญ่ละ
ถูกต้องนี่ไงนี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกไง
ใช่
ว่ามันไม่ใช่ว่า ทำไม่ดีแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะ
ใช่
สุดท้ายแล้วเป็นยังไงเอาบอกน้องๆหน่อยพี่
ใช่ ใช่สุดท้ายแล้วคือมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาครับให้ทำ
เออแถมเสียเวลาเสียเงินเสียทองไปอีกหมดเลย
ใช่ตอนนั้นเราอาจจะมีเงินเยอะทำรถทำ
อื ม
แต่งรถอะไรเงี้ยแต่ถามว่าบทสรุปสุดท้ายแล้ว ก็เวลาออกมาปุ๊บมันก็ไม่ได้เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลือรัฐบาลใช้หมดนะฮะ
ใช่ <laughs> แล้วล่ะ
รัฐบาลใช้หมดนะครับ
ใช่แล้วเราก็ต้องมาสร้างเครดิตของตัวเองต้องเริ่มตั้งแต่ร้านเล็กๆผมอยู่ในซอยเงี้ยบางครั้งคือแบบ
บอกก่อนนะ อืมอืม
เราก่อนที่จะมาเริ่มผมออกมาผมทำรถโมได้รถโมจะต่างกับรถเดิมรถโมคือรถที่ติดมาเราจะทำยังไงให้แรงถูกป่ะพี่
อืม อือ อ่า ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดเราจะมาเปิดร้าน เราต้องรับรถทุกอย่างถูกป่ะพี่
อืม ถูกต้อง
อ่า
มันจะมารับอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
เราจะมารับโมเครื่องอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้เราต้องรับรถเดิมด้วยแต่รถเดิมเนี่ยคือผมไปอยู่ร้านต่างจังหวัดเลยนะพี่ก็คือเหมือนว่าร้านต่างจังหวัดคือเขาทำรถทั่วไปอยู่แล้วแล้วคือเราต้องเรียนรู้ว่ารถที่เขาเข็นมาเนี่ย
อ่า ครับ อืม ฮะ
รถเดิมเนี่ยที่เขาเข็นมา
อืมอืม
เราจะทำยังไงให้รถเขาติด
คืออย่างนี้
อ่า
ทำของเสียให้มันดีคือทำของเสียให้ใช้ได้เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าทำของดีให้ดีแรงกว่าเดิมมันคนละแบบนะ
มันคนละแบบมันคนละส่วนเลยคน
มันคนละ feel มันคนละ feel อ่าฮะ
ละส่วนแล้วเราต้องมาจับอีกว่าคือจับจุดว่าเฮ้ยคือทำยังไงให้ลูกค้าไม่เสียเงินเยอะ
ครับ อ๋
โดยที่เราต้องจับจุดว่าอาการเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร
อ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็คือกว่าจะมาได้
ทำรถเดิมไม่ใช่รถซิ่งรถซิ่งก็พร้อมจ่าย
ใช่ ใช่ใช่พี่
แต่อันนี้คือบางทีชาวบ้านชาวช่องคนที่ใช้
ใช่ใช่ใช่
รถทุกๆวันทำงานอย่างเงี้ยอย่าง
ใช่
messenger มอเตอร์ไซค์วิน
ใช่
เขาต้องการทำให้รถเขาเหนียว
ใช่
แล้วไม่ได้พังบ่อยจ่ายน้อยเพราะเขาต้องไปใช้ชีวิตในทุกๆวัน
ใช่ครับพี่ ใช่ใช่
แต่ถ้ารถซิ่งรถขี่เล่นเขามีตังค์
ใช่ใช่
พวกนี้มีตังค์ทำอยู่แล้วมันแตกต่าง
ใช่ ใช่ครับพี่ก็คือความแตกต่างแล้วผมพอผมไปเรียนรู้ตรงนั้นมาประมาณปีฝ่าผมก็
อ่า
มาเปิดร้าน
อืมอืมอืมครับ
ใช่ มาเปิดร้านในที่นี้ก็เริ่มจากร้านเล็กๆมาก่อนเลย
ก็คือช่องนั้น
ใช่เริ่มจากร้านเล็กๆก็
โอ้เล็กจริงนะน่ะ
คือเอาจริงๆพี่ถามว่า
มันสวนทางกับคำที่เราบอกว่าเราเคยทำอาชีพอะไรมาเลยเนาะ
ใช่พี่คือถามว่ามันก็ต้องไอ้เนี่ยพี่มันก็ต้องพูดถึงมาเราก็ต้องทนนะพี่เพราะถามว่าคือเราอยากจะแบบว่าเนี่ยออกไลฟ์สดได้ออกอะไรได้คือแบบเปิดเผยได้อะไรได้เนี่ย
เออมันจะต้องยิ่งใหญ่นะถ้าเกิดอะไรแล้วอะ เออครับ อืม อ่าใช่
มันดีกว่าแบบว่าที่เราทำและถามว่าทำมาสุดท้ายเราไม่ได้ใช้หรอกพี่
อืม
สุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ รัฐบาลใช้รัฐบาลใช้รถ <laughs>
คือ ใช่คือ แล้วก็คืออย่างผมนะก็คือถามว่าที่มาผมมาประสบความสำเร็จผมต้องขอขอบคุณเลยนะพี่เอาคือ
ครับ
ผมก็เริ่มจาก ช่างบ้านๆ
ครับครับ
ก็คือ การแต่เราชอบในความเร็วอยู่แล้วเราชอบในความเร็วเราชอบในการแข่งขันรถอยู่แล้ว
มันอยู่ในสายเลือด
ใช่แต่ก็คือในยุควิวัฒนาการมันเปลี่ยนไปคือหนึ่งมีกล้องวงจรปิดถนนเราไปซิ่งไม่ได้แล้วนี่
นะฮะ ครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ใช่เราก็ต้องเข้าสนามพอเข้าสนามเนี่ยก็คือถามว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ ทำมาได้อย่างเงี้ยพี่มันได้ไม่เยอะใช่ไหมมันรายจ่ายอะกับรายรับอะมันสวนทางกันแต่ถามว่าทำไมผมถึงต้องเลือกที่มาทำเต็มตัวแข่งรถ
มันมี
โดยที่แบบว่าไม่มีนายทุนมีนายทุนก็เป็นพวกเพื่อนกันพวกอะไรเงี้ยที่สนับสนุนกันแล้วก็พอเรามาไปแข่งรถเราก็แรกๆเราก็แข่งในรุ่นที่เราไหว
ครับ
โดยที่แบบว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร
รุ่นแรกทำอะไร
รุ่นแรกจะเป็นแคมท่อสเตอร์ครับเวฟ 110
ที่ เว็บตัวไหนมาเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูที่รถกันเลย
เวฟ110เวฟ110เวฟ 110จะน่าจะเป็นพวกดีมเวฟ110 ประมาณนะใช่
อยู่ไหนวะ มาเดินเข้ามา เดี๋ยวดูข้างในก่อนเพราะเดี๋ยวเราถึงจะเข้ามาถึง LED นะตัวนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ ครับ
นี่คือยุคแรกๆเลย
ใช่ก็คือยุคแรกๆเลยก็
นะฮะของช่างนุคือคันไหนนะ
นี่ครับ
อ้าวแล้วคืออ๋ออันนี้เป็นรถไฟฟ้าเหรอหรือบลูทูธ
ไม่ใช่ <laughs> คือเครื่องยังไม่มีครับก็คือตอนนี้ก็คือมาเล่นเล่นในรุ่นอื่น
ตัวนี้คือรุ่นเขาเรียกว่า 110มัน
ใช่ดีม
Dream Super Cub เหรอหรืออะไร
ใช่ครับผม
แล้วมันมีข้อกำหนดยังไงบ้างในรุ่นนี้ที่ทำสร้างชื่อให้เรา
ก็คือ คือ รุ่นนี้ยังไม่ได้สร้างชื่อแต่คือเราเป็นรุ่นที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุด
อ๋อเข้าไปเล่น
คือรถที่ใช้แค่แคมท่อสเตอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ cam ท่อก็คือเปลี่ยน cam ได้
ใช่ ใช่
ฝาทำไม่ได้
ฝาทำไม่ได้เลยทำไม่ได้ก็คือเปลี่ยนท่อได้อะไรเงี้ย
เปลี่ยนท่อได้ แล้วก็ทดสเตอร์เอาสเตอร์ก็คือตัวฟันเฟืองอยู่ข้างหลัง
ใช่ ใช่ครับพี่
นะฮะเพราะทุกวันนี้มันเป็นสายพานซะละ
อ่า ใช่ใช่
นิยมสายพานเนี่ยสเตอร์ก็คือตัวฟันเฟืองหลัง
ใช่ครับพี่
ก็คือไล่เอาอารมณ์เหมือนกับไล่เกียร์
ใช่
ใช่ไหมไล่เฟืองเอ้ยขอโทษไล่เฟืองท้าย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่
นะครับนี่
อืม
cam ท่อสเตอร์แล้วมันวิ่งอยู่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วรุ่นเนี้ย
ก็คือเมื่อก่อนก็คือ มันก็อยู่ประมาณ10อะครับก็คือ
10 วินี่คือกี่เอา201วิ่ง 10มันทำได้น้อย
201 คือ มันเป็น ใช่มันทำได้น้อย
เฮ้ยพวกนี้มันมีระบบกล่องหรือยัง
มีระบบกล่อง SC หัวฉีดหมดอะไรหมดพี่
มีแล้วใช่ไหม อ๋อเป็นหัวฉีดใช่เพราะเป็น
ใช่
Super Cub ใช่ไหม
ใช่แต่ก็คือที่
มันก็ฮิตอยู่พักนึงนะ
ใช่ก็คือก็พอจาก ไอ้คำท่อเตอร์คือหนึ่งตัวขี่เราไม่มี
อ่า
เราไม่มีที่ซ้อมไม่มีอะไรเพราะเราไม่มีค่าใช้จ่ายคือมันก็เหมือนว่าแบบ เราก็รู้สึกว่ามัน ไม่ได้เลิกไป
อืม
ก็มาทำคู่กันก็จะเป็น53
อ่าฮะภาคอีสานก็คือตอนนี้คือลูกโตแล้ว
อ่า คือตอนนี้ก็คือใช่คือคันนี้เคยผ่าน NGO มาแล้วแต่ก็คือยังไม่ได้ประสบความสำเร็จก็คือในเป็นหน้า
เข้าร่วมเป็นเข้าร่วมก่อน
ใช่ ใช่ในหน้าใหม่เพราะคือหนึ่งในกติกาหน้าใหม่คือเราไม่มีเวลาซ้อมและเด็กอ่ะมันตื่นเต้นในสนามอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นใน53ครับผมแล้วก็คือพอจาก53แล้วก็คือผมก็จะขยับเป็น56
อ๋อครับครับ มาเดี๋ยวไปดูต่อ56นะฮะที่เราพูดกันถึง53
เป็น
56นี่ไม่ใช่ความใหญ่หรือความยาวนะครับ <laughs> มันคือลูกสูบ
ใช่ครับ
ขนาดของลูกสูบนะฮะ
ใช่
53 แล้วขยับเป็นลูกสูบ 56 เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
พอเสื้อสูบของมันมันจะต้องคว้านเพิ่มไหม 56 เพราะปกติเดิมๆอยู่เท่าไหร่
ใช่ 56 ก็คือ 56คือเดิมๆ standard โรงงานเลยมันอยู่ 52.4 ครับ
52.4 โอ้โห 56 อีกเท่าไหร่3
ใช่
มิล 3 มิลกว่า
ใช่ มันเป็นรุ่นที่แบบว่าคือรถจ่ายตลาดอะ
4 ดิเออ 4มิล
รถจ่ายตลาดก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมาเล่นในรุ่นนี้ช่วงยุคแรกๆก็คือจะเป็น LED
LED คือตัวนี้แต่เมื่อกี้เราพูดถึงตัวนี้ไอ้ตัว
ใช่
56 คือตัวไหน
นี่อันนี้ก็เป็น 5อันนี้เป็น56 LED ใช่ก็คือ
เออโทษ อันนี้ 56 LED ตัวนี้ที่ตัวของถูกแบนถูกป่ะ
ใช่พี่ก็คือเป็น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราพูดถึงเวฟอย่างนี้ก่อน
อืม
มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเวฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเวฟ LED
อันนี้2018อันนี้จะเป็น 2023
อันนี้คือตัว 125i
ใช่ตัว2023
คือตัวใหม่ล่าสุด
ใช่
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่
ตัวคาบู
นี่
อันนี้คือเป็นตัวบังลมพี่
ตัวบังลม อันนี้เป็นตัว
ใช่
110 เออ 125 เหมือนกันเหรอ
ตัว 125 บังลมพี่ ก็คืออันนี้ก็คือ
125 บังลม
อันเนี้ย เราพูดในตามหลักความเป็นจริงคือ คนต้องมีตังค์จริงพี่ ถูกไหม
จริงเหรอ
จริงพี่ เพราะถามว่า option ของมันอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือหนึ่งเครื่องยนต์เนี้ย ลูกเล็ก ๆ ก็คือถามว่ามันแถวเนี้ยมันก็ไม่เล่นกันแล้วก็เล่นกันแบบว่าใหญ่ไปเลย
ยังไงเล่นลูกใหญ่เลย
66ชักห้าอย่างอันนี้ก็
6ชัก 5
เป็น66ชักห้า
แล้วเนี่ย
66ชักห้าเหมือนกันแต่เป็นคาบู
อ่าฮะคือคนละรุ่นกันถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับพี่ อัน
อันนี้คือปีอะไร
นี้รู้สึกว่าจะเป็นปี2013อันนี้เขาแปลงใหม่หมด
อ๋อแปลงใหม่ด้วย
ใช่เขา
ซึ่งอย่างนี้มันไม่เหมือนกันคือมันมีคาบูกับหัวฉีด
ใช่ใช่พี่
แล้วคราวนี้เนี่ยเรา
แล้วก็มี S3 กับ S4 ใช่
มาถึงว่า LED ที่ถูกแบนซึ่ง LED เนี่ยมันจะเป็นจริงๆ LED มันเป็นระบบหัวฉีด
ใช่ระบบหัวฉีดพี่เป็น S4 ละ
ซึ่งมันจะต่างกับคาบู
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ที่บอกว่าถูกแบนมันแบนยังไงครับ
ในกติกาครับพี่ก็คืออย่าง LED อะคือผมอะคิดว่าการทำรถใน LED อะคือหนึ่ง เราอยู่ในปริมณฑล
อืม
เขาคือเขาทำในลูก ไม่มีใครทำ66ชักห้ามาขี่ Messenger ถูกป่ะพี่
ถูกต้องโอ้ขี่ไม่ไหวนะ
อ่า ไม่มีใครทำลูกใหญ่ๆมาใช้จ่ายตลาดอยู่แล้วพี่ถูกป่ะ
เออ ถูกต้อง อือฮึ
เขาไม่ต้องการที่รถในเมืองท่อดังๆก็ไม่ได้ถูกป่ะพี่
อืม ครับ
มันก็จะอยู่ในแมทแบบว่าเป็น56อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จะเป็น56จะเป็น56ก็คือผมก็มองว่า56วาล์วเดิมร่างเดิมอะไรเงี้ยที่ผมแข่งมาแรกๆ
ครับ
56วาล์วเดิมร่างเดิม แต่ก็คือพอ ในยุคหนึ่งอะครับที่มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าคือหนึ่งเขามามองว่าวาล์ว
ครับ อืม
LED ใหญ่กว่าข้อเหวี่ยง LED โตกว่า
เออมันไม่มีรุ่นวิ่งเหรอไม่ทำไมไม่มีรุ่น LED ไปเลยอะถ้างั้นอะ
คือตอนแรกเขาก็กลับมารวมกันแล้วนะพี่แต่ก็คือเหมือนว่า เขามองว่า LED อ่ะมันเวลามันโดดเอาผมพูดตรงๆใน
เอาแล้วมันไม่ทำมาแข่งกันนะ
ทีมงานผมก็คือจะมีใช่
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้อยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมแต่ความรู้สึกผมนะผมไม่ได้เป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นร้านมอเตอร์ไซค์แล้วทำไมไม่ทำมาสู้กันนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะแบนวะอันนี้คืองงว่ะ
ใช่ ใช่ก็คือ
นี่ผมไม่เข้าใจ
ผมก็อยากจะให้มันมีรุ่นแข่งอยากให้มันมีอะไรเพราะถามว่าเราทำ
คนใช้เยอะไหม
LED พี่ก็ผมพูดผมเนี่ยผมแชร์เข้าไปในกลุ่ม
เออ
125 LED มีผู้ติดตามในกลุ่ม300,000 ฝ่า
โอ้โหเยอะนะเพราะ LED เนี่ยผมรู้จักมาก็ตั้งแต่ไอ้ฮู้มันทำแรกๆ
LED ขับครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่เต้าหู้ทำเต้าหู้ใช่ทำสองระบบก็คือถามว่าอย่างเต้าหู้เนี่ยคือเขาทำในระบบที่แบบว่าประสบความสำเร็จ
ใช่ไหมที่มันไปทำสองระบบอ่ะ สองระบบของมันในโตรหรืออะไรอ่ะ
ใน ในโตใน LED คือมันวิ่งของมันได้อะไรได้อย่างเงี้ย แต่ก็คือถามว่าใน LED เนี่ยใน step เนี้ย56อย่างเงี้ย 56วาล์วเดิมเนี้ยพี่ถามว่าบางคนอ่ะเขาวิ่ง
ครับ เออ
Max Center มาเขาก็อยากจะทำ56ใช่ไหม
อืม
56ผมก็ถามว่าผมก็ศึกษากันมาผมก็เริ่มทำกันมากับอีกช่างอีกคนหนึ่งคือช่างเก่งบ้านไกล
อืม
ก็คือจะอยู่ในโซนเดียวกันก็จะเริ่มทำ
ครับ
LED มากันตั้งแต่แรกๆอยู่แล้ว
อันเนี้ยต้องถามก่อนว่าเวลามันเท่าไหร่ถึงบอกว่าโดด
คือถามว่าเวลาที่ทำไว้ดีที่สุด84พี่
8.4 นี่คือ201 เมตร
201 เมตร
แล้วปกติเขาวิ่งกันเท่าไหร่อ่ะ
ก็เขาก็วิ่งอยู่84 85อะไรประมาณนั้น
เอามันก็ไม่ได้โดดนี่
ใช่ก็คือถามว่าคือเขามองว่ามันก็จะไปสูสีกับ56วาล์วเปิดล่างเปิด
อ๋อ
ใช่ก็คือ ใน56อ่ะมันจะมี2รุ่นพี่
ครับ
ก็จะมีเป็นวาล์วเดิมกับวาล์วเปิด
อันนี้เราอยู่ในรุ่นที่เขาแบนนี่คือรุ่นวาล์วอะไรฮะ
วาล์วเดิมครับ
เราวาล์วเดิมอ๋อเข้าใจละ get ละคือในวาล์วเดิมใน LED วาล์วโตกว่า
ใช่แต่ก็คือครึ่งมิลแต่ถามว่าข้อเสียของ LED คือ1ก้านสั้นกว่าของ125บังลม3มิลครับ
อ๋อก็กั้นระยะชักมันสั้นกว่า
ระยะชักเท่ากันแต่ก้านอ่ะสั้นกว่า
การสั้นกว่าระยะชักเท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามันสูงที่ลูกเหรอหรืออะไร
คืออย่าง มันก็คือเราวัดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเรากันในการแข่งขันรถใช่ไหมเรา
ครับครับ
วัดระยะช่วงชักถูกป่ะพี่
ครับถูก
ถูกเขาไม่ได้วัดที่ก้านแต่คือเวลาเราเอาก้านมาวัดกันเนี่ยคือความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยคือก้านอ่ะคือก้านยาวกว่ามันก็ มีลูกสาวที่มันได้ลึกกว่าอะไรรุนแรงกว่าใช่
ลูกลึกใช่ใช่
แต่ก็คือถ้าเกิดเรามาวัดในซีซีเครื่องยนต์เนี่ย ก็คือระยะช่วงชักอ่ะในกติกาการแข่งอ่ะคือช่วงชักมันเท่ากัน
ก็คือจากข้อเหวี่ยง
ใช่แต่คือถามว่าในรถ
จากข้อเหวี่ยง
LED ถามว่า ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เปรียบเพราะหนึ่งข้อเสียมันมี
อืม
ข้อเสียฐานะที่ผมไล่ในรถ LED คือข้อเสียมันมีครับคือหนึ่งก้าน
ครับครับ
LED อ่ะมันบางครับ
อืม
ใช่ในก้านเดิมอ่ะเราไม่สามารถใช้รอบสูงได้อะไรได้อย่างเงี้ยใช่มันมีโอกาสขาดเวลาขาดปุ๊บมันทิ่มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีโอกาสแตกหัก ครับ ก็พังหมด
ใช่มันก็จะพังหมด
นี่คือข้อเสียเพราะฉะนั้น
ใช่
ช่างนุกกำลังจะบอกว่ามันมีข้อจำกัดในการ modify
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าทำให้มันมากไปกว่านั้นเนี่ยโอกาสพังเสียหายก็สูงเพราะว่าก้านเนี่ยในกติกาคือก้านเดิม
ใช่ใช่ ใช่
มันไม่ได้บอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนก้านได้ก้านแต่งได้ก้านซิ่งได้ก็ไม่เกี่ยว
ใช่ ก็คือจะมีรายการคือผมก็มีรายการที่เขาเริ่มมามีขยับอย่างเงี้ยคือเขา จากเมื่อก่อนคือมันเคยวิ่งรวมกันได้ พอวิ่งรวมกันได้ LED ก็คือถามว่าผมก็ไม่ได้ได้ที่หนึ่ง หรือว่าทีมช่างเก่งก็คือทีมเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็คือแต่เวลาเนี้ยว่ามันโดดกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดพวกผมมาวิ่งกันอะไรเงี้ย คือรถอ่ะมันบางคนเนี่ยคือเขาเป็นช่างมาใหม่ๆเหมือนกัน
เอ้แต่ผมสงสัยอีกเรื่องหนึ่งในเมื่อบอกว่า LED มันได้เปรียบแล้วทำไมไม่เอา LED ทำ LED มา
ใช่ครับก็คือผมก็อยากใช่
อันนี้ ในฐานะที่เราไม่รู้ก็ในเมื่อบอกว่ารุ่นนี้เฮ้ย
ใช่
LED เครื่องวาล์วมันอะไรขอโทษนะวาล์วมันโตกว่าได้เปรียบเอ้าแล้วทำไมไม่ทำเครื่อง LED อ่ะ
ใช่ ใช่ครับคือผมมองว่าคือหนึ่งมันเป็นรถที่น่าพัฒนานะ
แล้วทำไมทำไมเขาถึงไม่เอา LED มาทำอันนี้คือในความที่เราเป็นพิธีกรเราถามนะ
ใช่มันเป็นรถ ใช่
ถามแทนคนที่ไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้อยู่ในวงการแข่งของเขาอยู่แล้วว่าอ้าวแล้วในเมื่อ
ใช่
LED เนี่ย มันได้เปรียบทำไมถึงไม่เอา LED มาแข่ง
ใช่ก็คือผมก็อยากว่าผมพูดตรงๆว่าคือผมก็อยากจะให้แบบว่า
เออ
ช่างอ่ะที่มี LED กันเนี่ยอยากแบบผมอยากให้มาพัฒนาเลยรถรุ่นนี้
นั่นน่ะสิงงเหมือนกันอันนี้
พอรถอ่ะมันไม่ได้ออกมา LED ตัวนี้ตัวเดียวมันออกมาตรงเป็นตัว 2023 แล้ว
อือหือ
ก็คือมันจะเป็นมีความสวยของมันมีความโดดเด่นของมันมาอีกแล้ว
อืมอืมอืม
คือผมอยากให้มาพัฒนารุ่นนี้เพราะถามว่าคือบางครั้งอ่ะ
อืม
เรามองว่าถ้าเกิดเราไปแข่งเนี้ย
ครับ
คือบางพื้นที่อ่ะเขาก็เริ่ม LED มันเริ่มมีเข้าไปแล้ว
ครับ
ใช่มีเข้าไปแล้วแล้วคือถามว่าคือไปพัฒนาแค่บังลม
อ่าฮะ
หรือว่า125R หัวเทิกหัวแหลมอะไรเงี้ย
อ่าใช่
กันอย่างเดียวอย่างเงี้ยคือถามว่าไอ้รถพวกเนี้ยก็คือเหมือนว่า เวลาผู้บริโภคอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องมาหาผม
อืมอืมอืมไปที่ไหนก็ได้ที่เขาทำ
คือบาง ไปที่ไหนก็ได้ผมอยากให้พัฒนาใน
อย่างเช่นสายพานเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยยังลีด
ใช่ ใช่
ไม่มีใครมองเลย
ใช่
ราคาก็ถูกแต่พอมันมาเป็นที่นิยมเอาก็เห็นทำกันเนี่ยก็แข่งกันได้
ใช่ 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 ใช่
ถูกไหม
ใช่
แพงเลย
ใช่ลีดแพง
ทำกันแบบอลังการเลยคราวนี้ทุกคนทำได้หมด
ชีโน่เหมือนกัน
อ่ะจีอาอย่างเช่นในอาที่นี่ก็มีอาเนี่ยอาให้ดูก่อน
จี อ่า อย่าง
พูดถึงลีดกับเจียโน่
อ่า
นี่
เนี่ย
สวยๆเลย เนี่ยทรงมันน่ารักนะมันเหมือนเวสป้าผมชอบ
ใช่ ก็คืออย่างเจียโน่ครับก็คือถามว่าบางคนคือเขามองว่า ผมว่าก็ไม่ได้สนใจลีดนะก็คือจะทำเป็นรถน้องคันนี้ก็จะเป็นลีด
ก็มีทำมีเรามีทำเหมือนกัน
ก็มีทำ แต่ก็คือไม่ค่อยได้โพสต์ได้อะไรแต่จะทำพวกน้องก็คือหาจนเจอกันอะไรกันเงี้ยก็คือมีความเร็วแต่เจียโน่เนี่ยที่ผมชอบเนี่ย
อ่า
เพราะหนึ่งรูปทรงที่มันสวย
อืม
เราขี่แล้วคือมันแบบว่าเป็นแบบเป็นทรงแบบว่า คลาสสิกอะพี่
ไม่มันดูทรงเหมือนเวสป้าทรงมันดูน่ารักนะฮะมันขี่มัน
ใช่ครับใช่ แต่ถามว่ามันแฝงนะพี่
ดูดี มันกี่ซีซีนะรุ่นนี้นะ
125เท่ากันกับลีด
โอ้ยตายอุ้ยโหเล็กกว่าด้วยมั้งเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหมทรงนี้มันออกเป็นแบบสไตล์แบบพวกอะไรอะคลิกพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่คือ ใช่
คล้ายแต่อันนี้มันเป็นทรงแบบเวสป้ามันไม่น่าจะแรงนะมันสกูตเตอร์อะ
อืม ใช่
มันเหมือนมินิสกูตเตอร์อะไรเงี้ย
ใช่
มันแฝงอะไรมา
คือมันแฝงด้วยความเร็วคือผมมองว่ามันเร็วระดับหนึ่งอะพี่ คือมันมีความเร็วอย่างตอนเนี้ยคือที่ผมไล่อยู่ก็ประมาณ150อ่า
แล้วเขาไล่อะไรกันส่วนใหญ่เจียโน่
ก็คือข้างเครื่องไม่แก่ครับ
ข้างเครื่องไม่กันก็มีท่อกองกล่องอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ท่อก็จะเป็นท่อผมใช้ของน้าหนูลำลูกกา
ไอ้
อ่า
โอ้ยท่อป๋องแปงเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
ไหนดูดิ โธ่ นี่ฝั่งนี้ดิไอ้ทุยไอ้ทุยฝั่งนี้
ที่ร้านจะใช้เป็นแบรนด์ของน้าหนูลำลูกกาหมดเลย
โอ้โหนี่เปลี่ยนไปใช้ท่อช้างท่อม้ามันจะดีกว่ามั้ง
ใช่ ใช่ ก็คือท่อใบเดียวมีผลนะพี่
ดู จริงปะแต่มอไซค์มีอยู่ละมอไซค์สำคัญ
จริงครับ ใช่ท่อใบเดียวมีผลใช่
นี่ครับอยู่สมุทรปราการใช้หนูน้ำกันสตาร์ทฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับ
แล้วความเร็วมัน GPS เท่าไหร่ไม่รู้
GPS ยังก็คือ ไม่มียังไม่ได้จับครับพี่ก็คือถามว่า
แค่ไล่ข้างสามอย่างนี่มันตื้นเลยเหรอ
ก็คือหน้าไมค์ก็มีอยู่แล้วครับ150บวก
อุ้ย
ใช่
เดี๋ยวมันก็ดีใจตายเลยท่อ
ใช่
เฮ้ยแต่น้ำมันเครื่องต้องดีด้วยนะ
ก็คือ น้ำมันเครื่องดีคันนี้ test แล้วในน้ำมันเครื่อง
เป็นเรียตัวไหนตัวไหน
ใช่คือความเลอาตัวนี้
ตัวไหน อ๋อตัวนี่ครับ fully เป็น fully synthetic ครับท่านผู้ชม
ใช่ คือความเร็วขยับครับ
นี่อันนี้จากช่างนุพูดนะผมไม่ได้มาให้บังคับให้เขาอวยผมนะ
ใช่ ใช่ อันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่นี่คือเขาใช้จริง
ใช่นะ
และเขาถามมาว่ากลิ่นหอมตลอดนะกลิ่นเลอาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์และกลิ่นหอมทุ
ใช่ใช่
กแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะฮะ
คือ ฐานะที่ผมทำเกี่ยวกับพวกในเครื่องยนต์
ฮะ
นะคือผมว่าน้ำมันตัวนี้ตอบโจทย์
เน่
ในนะตรงนี้นะเลยนะไม่ได้มาอวยนะครับก็คือ
เวฟก็ใช้นะใช่ป่ะ
ใช่เวฟก็จะเป็น
เวฟตัวเขียวป่ะ
ในตัวนี้
นี่
ใช่นี่เวฟก็จะเป็น
oil treatment ของผม
ในตัวนี้ใช่ในเวฟ
เทียบเท่าก็
เนี่ยคือ
5W50 ครับ
ใช่ก็คือในรถที่ทำเครื่องเนี่ยคือเอาอยู่หมด
เอ้ยขอโทษ 5W55 เทียบเท่าเบอร์
ใช่
5W55
ใช่เอาอยู่นะครับเอาอยู่นี่ก็คือจะเป็นพวกนี้574วาล์วเนี่ยรถใช้งานทั่วไป
ดูทรงไม่รู้เลยว่ารถทำมันอะ
เนี่ยครับรถ574วาล์ว ใช่ ก็คือ
เดี๋ยวขอฟังท่อช้างท่อม้าก่อน เฮ้ยมันก็เงียบๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับในเมืองมันต้องเป็นประมาณนี้ของน้าหนูไม่ใช่ว่าดังอย่างเดียวนะ
อันนี้เขาเรียกผ่าหมกวะ
ดัง ใช่ใช่ใช่พาหมกก็คือของน้าหนูก็ไม่ได้ดังอย่างเดียวนะก็อันนี้ก็เนี่ย574วาล์ว อันนี้ก็ผ่าหมกเหมือนกัน
ไหนนะ
57เนี่ยครับก็ไม่ดังครับในเมืองมันก็จะเป็นท่อน้าหนูไม่ใช่ดังอย่างเดียวเนี่ยก็คือ
ตัวนี้ต้องตัวนี้นะฮะเลอาตัวนี้นะฮะ
นี่เลอาตัวนี้
นี่ครับ
สำหรับใน574วาล์ว
ราคาสูงหน่อยครับแต่รับประกันได้
ใช่
พอใจแน่นอนคุมอุณหภูมิความร้อนได้ดีฮะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ผมจะแนะนำเป็นตัว LED 2023
นี่
2023 คืออันนี้คือใน step เครื่องยนต์ Open Cam เต็มระบบ
นี่ open cam ในระบบ
ใช่ Open Cam เต็มระบบก็คือจัดสภาพด้วยอะไรนะก็คือ
โอ้ยอันนี้สวยว่ะ
ใช่จัดสภาพด้วย
โอ้อันนี้สวยสีก็สวยเดี๋ยวฟังท่อไหนนี่ท่อ อันนี้พอ
ใช่ใช่
เรียบร้อย
ในเมืองมันในเมือง
แหมหนูที่ทำท่อให้กูนะโอ้โหลั่นเลยไปไหนตำรวจก็มองไอ้ห่า
ต้องเดี๋ยวต้องคันนี้
ไหน
ก็คือ
แล้วอันนี้ดังนะอันนี้ดังนะ
อันนี้ไม่ดังอันนี้ก็คือเพิ่งไปขึ้นมาใหม่เลยลูกค้าเขาอยากได้
เอ้า พอน้องชายออกไปทำท่อเองเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยเว้ยแข่งกับน้องเว้ย <laughs>
ใช่ครับ
เออเฮ้ยสวยสวยอันนี้ท่อ
อันนี้ก็คือจะเป็นท่ออันนี้ขึ้นใหม่เลยท่ออันนี้
ขึ้นใหม่ด้วย
ใช่
จริงๆ X Max กูนี่โอ้โหชิบหายเอางี้วิ่งผ่านควายควายตกใจตายอะท่อมันนะแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมึงทำให้กูดังอะไรขนาดนั้น
ได้ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นในตัวรถแข่งตัวนี้ ผมว่านะถ้าเกิดใครจะแข่งขันเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกได้
นี่ ครับ นี่โอ้ยตัวนี้ใช้เยอะใช้เยอะ
ตัวเลือกเลยก็คือถามว่าผมกล้าการันตีเลยว่า อัตราการเร่งต่างกัน ใช่อัตราการเร่งคือเราถ้าเกิดเราทำในเครื่องยนต์คือหนึ่งระบายอุณหภูมิความร้อนได้เร็ว
มันลื่นนะเนาะ ครับผม
ใช่
แล้วก็อุณหภูมิความร้อนไม่สูงด้วย
คือ ใช่ใช่
ควบคุมอุณหภูมิความร้อนได้ดี
คือเนี่ยก็คือสำหรับรถที่ทำลูกรถบีบอะไรมาเงี้ยก็คือผมว่ามาใช้น้ำมันเครื่องในตัวเนี้ยคือผมว่ามันตอบโจทย์
นะฮะ
ใช่มันตอบโจทย์
แต่ถ้าเกิดว่าสายออโต้ สำหรับพวกพี่วินพี่ไรเดอร์
ใช่ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย
safe หน่อยตัวนี้เลย
นี่ ตัวนี้
0.8 เนี่ยพรีเมียม
นี่ สำหรับ ถ้าเกิดผมไอ้นี่ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็น ใช้กับอุณหภูมิบ้านเราในความร้อน
สบายเลยดีเลยอันนี้
ใช่ ในที่มีความร้อนในที่มีคือขี่ใช้งานอะไรเงี้ย
เปลี่ยนถ่าย 3,000 โล
ใช่ปกติ
นะฮะแต่นี่ตัวนี้ 5,000 โล
ใช่
fully เนี่ย
ใช่
ฟูลเนี่ย 5,000 โล 5,000 โลหมดเลยครับ
ใช่
5,000 โล 5,000 โลหมดเลยนะแล้วที่สำคัญใช้กับรถแข่งกับรถบ้านเอางี้ที่ขายเนี่ยกับที่ใช้แข่งอ่ะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยครับตัวเดียวกันเลย
ก็ คือ ได้ฟังมาแล้วจากที่นันหนูลำลูกกาบอกว่าพี่เอกโซทักกำลังจะทำน้ำมันเครื่องออกมา
ใช่
คือถามว่าก็รอมาเลยก็จนวันหนึ่งได้มาใช้แล้วก็คือจะใกล้กับรายการแข่งวันที่5
ครับ
ตุลางานนทพนมพอดีก็เนี่ยก็คือในเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็คือแต่ก็เร่งได้นะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียง
สตาร์ทเนี่ยฟังท่อเนี่ยท่อข้าววัวข้าวควายเนี่ยมา นี่เดี๋ยวไปฟังนู้นนะไปฟังท่อข้าววัวข้าวควายหน่อยเนี่ยลั่น <laughs> เป็นไง เอาไหมเอาเหอะวิ่งแถวควายที่บ้านควายก็ตาย
ใช่อันนี้
เสียงแม่งบาดใจเหลือเกิน
อันนี้จะไม่เหมาะสมกับไอ้นี่จะคือเหมาะสมกับในการแข่งขัน
รถแข่ง
รถแข่ง
รถแข่งเพราะปกติถ้าพูดเสียงอะไรวะ
ใช่
อ๋อ เฉียวเลยนี่เพราะว่านี่คือเสียงอย่างที่บอก
ใช่
เพราะปกติแล้วจะไม่ได้ใช้แบบนี้
ใช่จะไม่ใช้แบบนี้ก็คือ
ก็จะเป็นเวฟเงียบๆ
ถ้าเกิดเป็นโซนปริมณฑลอะถามว่าคืออย่างที่ผม คืออยากจะแบบว่าอยากจะบอกว่าคือที่ผมอยู่ตรงนี้ได้ยืนตรงจุดนี้ได้อะถามว่าอย่างพี่เอกเข้ามาได้ไลฟ์สด
ครับ
ในร้านผมก็คือเป็นเจ้าแรกนะใช่
โอ้โหยินดีครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากยินดีครับขอบคุณครับ
ใช่ขอบคุณมากครับพี่เอก คืออย่างผมนะคือผมยอมรับว่าคือผมก็โตมาจากแบบเอาก็คือ ถ้าที่มีถ้วยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ก็คือ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะหนูเพราะวัน วันที่ผมไม่มีชื่อ
มันไม่ดูหรอกมันไม่เคยดูมันไม่เคยมาดูมันไม่เคยดูขอบคุณไม่เคยดูไอ้เนี่ยมันไม่เคยดู
ใช่ อืม ใช่ก็คือถามว่าก็คือก็แล้วก็พวกกันอย่างเงี้ยครับก็คือที่สนับสนุนกันมาอย่างเงี้ยคือก็ถามว่าผมไม่ได้มีนายทุนที่แบบว่าวิต้องโยนเงินให้แล้วคือคุณต้องแข่งต้องอะไรเงี้ยไม่มี
ครับ อืม
แต่ถามว่าที่เราแข่งหนึ่งเราอยากพัฒนาของเนี่ยอย่างผมแข่งเนี่ยผมได้พัฒนาและน้ำมันผมได้มาบอกได้อย่างเงี้ยบอกพี่เอกได้ว่าเอ้ยน้ำมันที่ผมใช้เนี่ย
อืม
ในการแข่งขัน
ดียังไง
ดียังไง
หรือว่ามันควรปรับปรุงไหมควรอะไรเราก็มาบอกกันแต่อันเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
จากที่เราทดสอบมาแล้วระดับหนึ่งนะฮะก็คือว่าใช้งานได้จริงๆแหละคราวนี้มาถึงทีมแข่งก็ประสบความสำเร็จได้ดีนะสำหรับของตัวผมต้องเขาเรียกว่าผลตอบรับกลับมาดีก็ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าก็มีตัวแทนเพิ่มขึ้นตลอดเราก็มีตัวแทนตลอดนะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพยายามไปที่ตัวแทนของเราเพื่อที่จะสนับสนุนตัวแทนเราว่า
ใช่
เฮ้ยเขามีผลงานอะไรนำเสนอ
ใช่
อะไรประมาณนี้เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านฮะถ้าสนใจฮะอยากจะมาทำรถกับช่างนุฮะผมชอบนะในประวัติของเขาแล้วก็ในความพยายามของเขาแล้วเขาในเส้นทางที่เขาเดินถึงแม้ว่าเขาจะเดินอะไรที่ผิดพลาดมาแต่เขาปรับตัวเอง
ใช่ใช่
จนมามีทุกวันนี้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ผมถือว่าเจ๋งมากๆถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจจะมาทำรถกับช่างนุติดต่อยังไงฮะ
ใช่ ครับ ติดต่อผ่านช่องทางคือ Facebook เลยได้เลยครับก็คือช่างนุพอเพียงปากน้ำครับ คือผมอยู่เทพารักษ์นะ
อืม
แต่ที่ผมใช้โลโก้ปากน้ำบ้านผมเป็นเด็กปากน้ำเกิดปากน้ำ
ครับ
ก็คือก็แต่มาอยู่ตรงนี้ก็คือเราก็ไม่ลืมอ่ะพี่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดใช่แล้วแต่ถามว่าก็ทุกคนที่อยู่ในนี้ก็คือพี่น้องอะไรเงี้ยหรือว่าทีมช่างผมขอฝากน้ำมันเครื่องนะครับทีมช่างที่ดูในไลฟ์สดอยู่
เราไม่ลืมบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ที่ใช้น้ำมันเครื่องเกี่ยวกับ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ผมบอกได้เลยผมกล้าการันตีนะครับว่าน้ำมันเครื่องในตัวเนี้ยคือผ่านการ test ของพวกผมถ้าเกิด
ใช้จริง
อันไหนคือไม่โอเคหรือว่าไม่นี่คือผมก็ไม่
เราก็ไม่กล้ามาทำนำเสนอนะ
ใช่ใช่ใช่
เราต้องไปปรับปรุงให้มันดีก่อนใช่ไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยังยืนยันคำเดิมฮะถ้าเกิดว่าทำแล้วทำอะไรให้ดีถ้าทำไม่ดีแล้วอย่าไปให้เขาด่าเพื่อให้เราเสียชื่อเสียงในสิ่งที่เราทำมาดีกว่านะหรือมีเบอร์โทรไหมติดต่อเบอร์โทรยังไงฮะ
อืม ใช่ มีครับ 0809034240ครับช่างนูครับเบอร์ส่วนตัวเลยครับผม
ครับผม Facebook ผมขึ้นให้หน้าจอนะฮะวันนี้ขอบคุณช่างนุมากๆแล้วเดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันครับขอบคุณครับผม
ครับ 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 ครับสวัสดีครับพี่